คำถามสำคัญก็น่าจะอยู่ที่คนจำนวนมากยังเข้าไม่ถึงความช่วยเหลือของภาครัฐนะคะถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้นายกรัฐมนตรีจะออกมาแถลงหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าถือเป็นวาระแห่งชาติในการรับมือกับการระบาดของโควิด -19 และก็ได้อนุมัติเรื่องของการนำเงินมาใช้ในการช่วยเหลือผู้ที่กำลังประสบปัญหานะคะ คุณอุรชัยสอนแก้วก็ได้ติดตามนโยบายต่างๆมาตรการต่างๆที่ออกมานะคะคุณอุรชัยคะขณะนี้มีข้อสังเกตโดยเฉพาะเรื่องของการยืดระยะเวลาการให้เงินช่วยเหลือ 5,000 บาทจาก 3 เดือนเป็น 6 เดือนมีคำถามอย่างมากเกี่ยวกับเรื่องนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับเพราะว่าการยืดระยะเวลาถ้าเกิดว่าใช้ระยะเวลาเท่าเดิมนั่นอาจหมายความว่าจำนวนเงินที่ต้องใช้เท่าตัวนั้นก็น่าจะกระจายให้กับคนที่ไม่เข้าเกณฑ์รับสิทธิ์นะครับหรือพูดอธิบายง่ายๆก็คือมีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลกลับไปทบทวนว่าควรที่จะขยายเกณฑ์ของผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับการเยียวยาจากเงินก้อนนี้แทนที่จะไปขยายระยะเวลาดีกว่าไหมนะครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามครับคุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการจ่ายเงินก้อนแรกงวดแรกเริ่มขึ้นแล้ววันนี้นะครับแต่ว่าเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยแต่โจทย์ของรัฐบาลยังไม่จบนะครับผมชวนคิดคำนวณแบบง่ายๆคนหนึ่งคนได้รับเงินเดือนเยียวยานี้เดือนละ 5,000 บาท 5,000 บาทถ้าเกิดเอาแบบโชคดีเลยนะครับใช้ชีวิตอยู่ในเมืองยกตัวอย่างกรุงเทพเนี่ยต้องโชคดีจริงๆนะครับได้ทานข้าวมื้อละ30 บาทอันนี้แบบซื้อทานเอาด้านนอกนะครับข้าวตามสั่ง30 บาท วันหนึ่งมี3มื้อ90 บาท1คนต่อเดือนก็ 2,700 บาท ฟังดูแบบนี้เหมือนพอใช้แต่ว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่จะใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบางคนก็มีครอบครัวมีคนที่ต้องดูแลไหนจะค่าห้องเช่านะครับค่าน้ำค่าไฟโอเครัฐบาลช่วยนะฮะมีจ่ายใช้100 บาทจ่าย97 บาทนี่ก็เป็นมาตรการที่ออกมาก่อนแล้วเพราะฉะนั้นเลยมีคำถามว่า อยากจะให้กลับไปทบทวนว่ารัฐบาลน่าจะหาทางเจรจากับภาคเอกชนไหมในการพยุงราคาข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นหรือว่าอาหารสินค้าบริโภคต่างๆลดระดับราคาลงมาให้สอดคล้องกับจำนวนเงินที่ไม่ว่าจะได้รับ 5,000 บาทหรือไม่ตอนนี้ประชาชนดูเหมือนว่าจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจซึ่งก็ถูกกระทบจากวิกฤตโควิด-19 นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับคุณณัฐฐา
นอกจากเรื่องของระยะเวลาที่จะให้แล้วก็น่าจะมีคำถามด้วยนะคะว่าตกลงแล้วคนที่เข้าข่ายจะได้รับเงินช่วยเหลือ
ครับ
5,000 บาทเนี่ยตกลงจะมีจำนวนเท่าไหร่คะเพราะว่าช่วงของการเข้าไปเปิดให้ลงทะเบียนคนก็ต้องการความช่วยเหลืออย่างมากแล้วที่สุดแล้วเนี่ยจะให้ความช่วยเหลือได้สักกี่คนคะ
ครับ ครับเมื่อวานนี้ตัวเลขแบบกลมๆเบื้องต้น 24 ล้านคนเข้าไปลงทะเบียนนะครับแต่ว่ามีคนผ่านเนี่ยรัฐบาลดูเหมือนว่าจะตั้งกรอบไว้ที่ 9 ล้านคนเพราะฉะนั้นจะมีคนอีกจำนวนมากทีเดียวมากกว่าที่ได้รับสิทธิ์อีกนะครับที่จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือก้อนนี้นะครับแล้วก็มีอีกหลายแวดวงอาชีพที่ก็ประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะไม่ได้เดี๋ยวไปดูกันครับคุณผู้ชมว่ามีกลุ่มอาชีพไหนบ้างที่ไม่ได้เข้าข่ายไม่ได้เข้าเกณฑ์ในการได้สิทธิ์เยียวยาช่วยเหลือเดือนละ 5,000 บาท 6 เดือนนี้นะครับกลุ่มที่ไม่ได้เนี่ย ทั้งหมด ประมาณ 7-10 กลุ่มแต่ว่าผมรวบให้เหลือ 7 กลุ่มนะครับบางกลุ่มเนี่ยสามารถรวบได้บุคคลที่อายุต่ำกว่า 18 ปีกลุ่มนี้รัฐมองว่าหลายไม่ได้อยู่ในวัยทำงานแต่ก็มีคำถามตามมาทันทีครับว่าเพราะบางคนเขาก็อยู่ในช่วงที่หาเลี้ยงตัวเองเหมือนกันนะครับทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองจ่ายค่าเทอมการเล่าเรียนหนังสือนะครับผู้ที่ว่างงานอยู่ก่อนแล้วหรือว่ากลุ่มแม่บ้านนะครับที่ไม่ได้ทำงานประจำกลุ่มนี้ว่างงานไม่ได้ถูกกระทบจากโควิด -19 นี่คือเหตุผลที่ทางรัฐมองนะครับกลุ่มที่มีประกันสังคมอันนี้ชัดเจนรัฐบาลทางสำนักประกันสังคมก็มีมาตรการช่วยเหลือไปแล้วนะครับกลุ่มข้าราชการและข้าราชการบำนาญกลุ่มนี้รัฐจ่ายเงินเดือนตามปกตินะครับไม่ใช่ผู้ถูกกระทบด้านเศรษฐกิจการเงินกลุ่มนักเรียนนักศึกษาก็ไม่อยู่ในข่ายที่จะได้รับเพราะว่าไม่อยู่ในสถานะของผู้ทำงานแล้วก็ได้รับเงินช่วยเหลือจากกยศ.ด้วยนะครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้สำคัญครับมีการพูดถึงกลุ่มเกษตรกรกันเยอะภาครัฐออกมาอธิบายว่ากลุ่มนี้ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนที่ประกอบหลายอาชีพนะครับอย่างเช่นใช้เวลา9เดือนใน1ปีทำเกษตรนะครับทำนาทำเกษตรอะไรก็ว่ากันไปช่วงเวลาที่เหลืออาจจะไปรับจ้างอย่างอื่นไปรับจ้างทั่วไปอย่างอื่นเพราะฉะนั้นรัฐประเมินว่ากลุ่มนี้มีอาชีพหลักคือเกษตรกรนะครับไม่ใช่ผู้ประกอบอาชีพอิสระแล้วก็ปกติจะได้รับสิทธิการเยียวยาจากภาครัฐอยู่แล้วด้วยนะครับกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มอาชีพอิสระบางประเภทนี่ก็มีการพูดถึงเยอะเหมือนกันกลุ่มคนงานก่อสร้างกลุ่มผู้ค้าออนไลน์แล้วก็กลุ่มโปรแกรมเมอร์ กลุ่มผู้ค้าออนไลน์เนี่ยรัฐมองว่าช่องทางตลาดออนไลน์สามารถทำเงินได้อยู่นะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงนาทีทองของหลายๆร้านค้าด้วยซ้ำไปเพียงแต่คงไม่มีใครกล้าฟันธงแล้วครับว่าทุกร้านที่ทำธุรกิจออนไลน์จะไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 นะครับอาจจะเป็นโจทย์ให้ภาครัฐต้องกลับไปทบทวนนะครับเพราะถ้ายึดตามคำพูดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เคยพูดไว้เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนมาตรการใดที่ออกไปแล้วไม่ได้หมายความว่าจะจบอยู่แค่นี้ครับคุณณัฐามันอาจจะมีเพิ่มได้ครับ
จริงๆก็เป็นโจทย์ใหญ่ของหลายๆประเทศนะคะคุณอุรชัยแล้วก็จะได้เห็นมาตรการให้ความช่วยเหลือที่ออกมาหลายๆระลอกในหลายประเทศนะคะหมายความว่าคิดกันในครั้งแรกก็อาจจะรู้ว่าไม่ถูกจุดก็ต้องไปปรับกันใหม่สำหรับในประเทศไทยก็ได้เห็นการออกมาเสนอของทางพรรคฝ่ายค้านหรือว่าพรรคอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับภาคการเมืองออกมาต่อเนื่องนะครับเมื่อวานเราก็คุยกันไปว่ามีแกนนำพรรคฝ่ายค้านแล้วก็มีพรรคกล้าโดยคุณกรณ์ จาติกาวนิชคุณกรณ์เนี่ยติดตามประเด็นนี้มาโดยตลอดนะครับถ้าเป็นเรื่องเงินเงินทองทองการบริหารเศรษฐกิจเนี่ยก็คุณกรณ์แสดงความคิดเห็นต่อเนื่องนะครับวันนี้ก็เช่นกันครับวันนี้คุณกรณ์ตั้งคำถามว่าแทนที่จะนำเงิน 5,000 บาทขยายเวลาเป็น6เดือนน่าจะลดลงมาเหลือ3เดือนเท่าเดิมแต่ว่าไปขยาย ผู้ได้รับสิทธิ์จาก9 ล้านคนเป็น 18 ล้านคนคุณผู้ชมจะเห็นตัวเลขว่ามันเพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวนะครับเดิมที3เดือนเพิ่มเป็น6เดือนมันก็เท่าตัวจำนวนเงินที่ต้องใช้มันก็เพิ่มเท่าตัวถ้าลดลงมาได้เท่าตัวหมายความว่าผู้ได้รับสิทธิ์มันก็จะต้องเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์ก็อาจจะลดลงได้อันนี้คือข้อเสนอของคุณกรณ์ว่าที่หัวหน้าพรรคกล้านะครับยังมีข้อเสนอของกลุ่มอื่นอย่างเช่นแกนนำพรรคฝ่ายค้านพรรคเพื่อไทยวันนี้ก็มาอีกนะครับเป็นคุณอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดโฆษกพรรคเพื่อไทยตั้งคำถามว่าการให้การมอบสิทธิ์ 5,000 บาท 6 เดือนนั้นมีวิธีการพิจารณาที่เหมาะสมหรือว่าสอดคล้องกันดีแล้วกับผู้ที่ถูกกระทบจริงหรือไม่นะครับรัฐบาลประเมินจากอะไรว่าเพียงพอแล้วหรือว่าเหมาะสมแล้ว แต่ที่ถูกจับตาไม่น้อยคุณณัฐาคุณผู้ชมครับพรรคก้าวไกลโดยคุณ วิโรจน์ ลักขณาอดิศรโฆษกพรรคก้าวไกลออกมาตั้งคำถามคุณผู้ชมจะเห็นภาพนี้เป็นข้อความที่คุณวิโรจน์พูดถึงนะครับพูดถึงข้อเสนอที่พรรคก้าวไกลก็พยายามเสนอมาตลอดแต่ผมเท้าความแบบนี้ครับคุณวิโรจน์อธิบายว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยเคยประเมินว่ามีแรงงานทั้งหมด38ล้านคนโดยประมาณนะครับมีแรงงานนอกระบบ18ล้านคนเป็นกลุ่มคนที่ถูกกระทบเต็มๆแหละครับ19ล้านคนนะครับ แต่ว่าเมื่อรวมกับแรงงานในระบบประกันสังคมที่ยังไม่ได้รับสิทธิ์คุ้มครองนะครับประมาณ5ล้านคนนั่นหมายความว่าจำนวนประชาชนที่อยู่ในกลุ่มต้องการการเยียวยาจะมีประมาณ14ล้าน5แสนคน เพราะฉะนั้นถ้ารัฐเยียวยา9ล้านคนจะมีคนอีกประมาณ5ล้าน5แสนคนที่ไม่ได้รับการเยียวยานะครับมันก็เลยไปสอดคล้องกับข้อความที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นี่แหละครับถ้าเกิดเยียวยา9ล้านต้องใช้เงิน 270,000 ล้านบาทเยียวยา 14.5 ล้านคนแต่ว่าเหลือ3เดือนยังเหลือเงินที่สำรองไว้อีก 50,000 ล้านบาทนะครับก็คือหมายความว่าลดระดับเวลาที่ขยายออกไปลดลงมาให้เหลือ3เดือนเท่าเดิมดูเหมือนว่าหลายๆขั้วการเมืองเสนอตรงกันนะครับคุณณัฐา
ค่ะก็เป็นแนวคิด ที่อาจจะเป็นทางเลือกให้รัฐบาลนำไปพิจารณาอีกครั้งหรือไม่ก็คงจะต้องติดตามปฏิกิริยาหรือว่าการทบทวนมาตรการต่างๆที่ออกมานะคะคุณอุรชัยคะ
ครับ ครับ
ค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ใช่ครับ ขอบคุณครับ